โอ้โห น้องนิชา น้องนิชา <laughs> ครับ มันมันพ่อครับมันหยุดครับ อืม
หยุดหลายมื้อก็เลยขึ้นมา
แม่มันแบบเสาร์อาทิตย์จันทร์หนึ่งสินะครับก็บ่ได้ว่าหลายดอกก็สามมื้อแล้วครับ ขึ้นมา <laughs> อุ้ย อุ้ย นี่นิชานิชากับนิชาฮาชิ ปกติ ที่สมหวังจะอยู่ หลังบ้านนะครับนะ ตรงคอกวัวบ้างนะครับ นี่ ซุ้มไม้ไผ่ที่ทำไว้นะครับ โอ้ สว่าง สว่าง เฮ้ยสว่าง สว่าง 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 เอ้ยสว่าง สว่าง สว่าง โอ้โห สว่าง สว่าง พ่อคอก็หายเฮ้ย โอ้ยสมหวัง อืมไม่อยู่เป็นเดือนนะครับเฮ้ยสมหวัง อืมเงี้ยวเงี้ยว ปกติไม่ค่อยร้องนะครับ อันนี้ร้องเลย จำกันได้นะครับ <laughs> นี่สมหวังสมหวัง แล้วเพื่อนไปอีกตัวไหนเพื่อนเพื่อนไปอยู่ไหนหมดสมหวังฮะ อุ้ย อ่ะ ถูก่อนครับถูก่อน <laughs> อุ้ย <laughs> อุ้ย เดี๋ยวไปเดินหาตัวอื่นอีกนะครับพวกมินนี่ จันเจ้า มีโชคบุญหลายอย่างนี้ครับ เดินตามเลย นี่เป็นสวนผักนะครับ สวนผักก็ โอ้ เอ้ยนี่ครับหมาตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อึ๊บอ่ะ นี่ เออตัวอื่นๆนะครับนี่ กี่ตัวบุญหลาย บุญหลาย มินนี่ อื คือโอ้โหอย่าเพิ่งตบกัน มินนี่มินนี่ มินนี่ ฮาชิฮาชิจำรายกันได้ไหมฮาชิ พี่สมบูรณ์ไปไหนฮาชิฮะ ฮาชิ เอาไว้ สมบูรณ์ ได้ข่าวว่ากัดเพื่อนเนี่ย อยู่ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ มากันครบทุกตัวแล้ว
จะไม่ให้หลังเนี่ยพ่อ
บิ๊ก
มึง
ออกสมบูรณ์อ่ะคมแหง
มึงมาคนเดียวมึงก็บ่นอน
เออ
แท้แท้
มึงก็นอนอยู่บนมือเช้าค่ำ
นอน
เออลูก จันเจ้า นึกว่าเสียงใคร
แมว หัวอาปากอาคอดูกูยังจับปากกูเลยบ้านโอ้มันบ่ได้นอนมันมันพัง
เอาไว้มาเฝ้านิชานะเอาไว้นะ อาชี นี่ มีโชค ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร อันนี้ แม่ส้มนะครับ อุ้ยแม่ส้ม
อย่าทำอย่างนี้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปนะครับ บ๊ายบาย
ลาด้วยเขาลากับเขาไหม อันนี้ลากับเขาไหมสมหวังฮะ